สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ กำลังมืดบ้านเฮานะครับผม คืนวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ช่างเพิ่นกลับบ้านแล้วครับผม อันนี้บ้านพี่สาว อันนี้หลานสะใภ้ ไหนน้องปุ่มฝันดีบ่
บ่ฝันเลยจ้ะงวดนี้
<laughs> เออ บ่ฝันนะครับ ธรรมดาหลานเพิ่นก็ฝันแม่น เออ งวดนั้นฝันได้ ฝันตัวใดก่อนที่ว่าน้องปุ่มบ่ได้เอานะ
73
งวด 73 งวดที่ออก 37 นะ
จ้า
เออ หลังจากนั้นก็เลยบ่ฝันอีก
บ่ฝันอีกเลย
<laughs> เอานะครับ เป็นหยังกินแลงมื้อนี้น้องปุ่ม
จักแม่ได้หยังกิน
เออ บรรยากาศยามเย็นบ้านเรานะครับ มื้ออื่นช่างเพิ่นก็เก็บงานแล้วครับผม ช่างก็เก็บงานนะครับ เสร็จแล้วมื้ออื่นเพิ่นมานะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ด บ้านพี่สาวเพิ่นเฮ็ดเองครับ ประตูนะครับ ต่อกันนะครับ ไม้ระแนงบ่พอ หลานก็เลยไปสั่งไม้เพิ่นเพิ่ม เฮ็ดประตู ประตูรั้วไม่พอนะครับ เอา จะพาไปบ้านเจ้ลอตเตอรี่นะครับ มื้อนี้นะครับผม ตอนเย็นนะครับ แม่ของแม่หมูท่านผู้ชม เพิ่นย่างมานี่แหละ เพิ่นมาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวอยู่นี่ หน้าใกล้ๆนี่ เพิ่นว่าฝันดีนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นฝันได้ตัวเดียว 73 37 ที่เพิ่นมาเล่าสู่ฟังนะครับ บ่เข้าดอก แต่ว่าบ่หลายโต เอานะครับ บ่าวเฒ่าเลยว่าเดี๋ยวให้แม่เพิ่นมา นี่แม่หมูมาแล้ว นี่รถประจำตำแหน่งแม่หมูนะครับ ยามเย็นก็จะเจอกันทุกเย็นนี่แหละครับ เพื่อนบ่าวเฒ่าลูกศิษย์ปู่ จะไปหาปู่บ่งวดนี้
บ่มี บ่ยอม
บ่ยอม <laughs> สวัสดีครับตาวิน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดียามเย็น เจอกันทุกเย็นเหมือนเดิม
ครับ
สวัสดีเจ๊กิ๊บเก๋
สวัสดีค่ะ
เอาไปเจ๊ได้อะไรเมนูอะไรวันนี้
อุ้ย ซีเอ็น ข้าวเหนียวหมูย่างค่ะ
อุ้ย สิข้าวเหนียวหมูย่างนะเห็นปะ
โอ้ <laughs> คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ค่ะ
ใส่ละนานมาแล้ว เอาเจมานั่งเป็นหมู่หน้าเพิ่นพี่ เจกำลังดังไฟ
เดี๋ยวเจ๊เอานี่ใส่อันนี้แป๊บหนึ่งได้ปะ
หน้าพุ่นนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไปนั่งคู่กันด้วยแม่หมูคือกันว่าท่านผู้ชม
คือ
อันนี้ นี่แม่หมู
ผู้ใดก็ว่าคือกันล่ะ
อันนี้เพิ่นก็เป็นน้าบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม
เสียงเว้าเสียงจามันผู้เดียวกัน
ว่าผู้เดียวกันเนาะนาเนาะ
ผู้ใดก็ว่าเว้าคือกัน หน้าตาก็
แม่หมูเป็นน้าบ่าวเฒ่าแต่ว่าไปเฮ็ดงานกับแม่หมูเนี่ย
แม่น
คนว่า เอ้า แม่หมูเป็นใครหรือบ่าวเฒ่าท่าน หลานเด้อสะดอก เพิ่นมีครอบครัวแล้วสะดอก เป็นญาติกัน
สวัสดีเอฟซีนะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เอาเจมานั่งเป็นหมู่น้าเพิ่น เพิ่นจึงจะได้เว้าคล่อง เห็นเพิ่นมาวังแลงว่าจังไดก็น่า
อันฝันว่าก็ต่องวดเฮาก็บ่อยากเชื่อเพิ่นปานใดเนาะ แต่ว่าเฮาก็ว่าเอาหูไฟหูเนาะ
ย่าฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่
ต่องวดเด้
อ๋อ
ฝันต่องวด
อันได้ฝันว่าแม่สมมันละว่า ควร ควร ว่าซั่น บักเกี่ยวเลขมาแหม ว่าซั่น มึงเงินมึงบ่อยากได้บ่ ว่าซั่น โอ้ย เลขตัวใดแล้วได้ว่าจั่งซี้ พ่อเขาเป็นแพงอีกระปู อีกระปูสิแท้ตำมุง อีพ่อจะแพงเฮ็ดหยัง เจ้าคือไปขายเจ้าใส่โลด เฮ้ย ใส่หลายก็บ่หลายตัว ว่าซั่น ความได้ยินก็เว้าบ่ ได้ยินอยู่ อันเลขตัวใดล่ะ 703 ว่าซั่น
โอ้
บอกเป็นโตเลยบ่ย่า
ใจบ่ ใจบ่ ว่าจั่งซี้แหม บอกเขาพร้อมนี่ว่าใจบ่ ใจบ่ ใจอยู่ ใจอยู่ ก็ว่าจั่งซี้ จนรู้สึกว่าเขาเป็นบ้าปาก ใจอยู่ ใจอยู่
เป็นละเมอไปเลย ฝันแล้วละเมอไปเลยโอ้
ใจอยู่ ใจอยู่
บ่าวเฒ่า
แต่ว่าเขาบ่เคยเรียกว่าเลขเด้ เขาก็บ่มัก
พ่อฟังอยู่นี่เนาะ
จังว่าหน้าเพิ่นย่างมาวังแลง บ่าวเฒ่าก็ย่างมานี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยถาม หน้าเพิ่นเลยถามว่าหน้าฝันบ่ ฝันเด้ ว่าซั่น ฝันได้คักคือหยังนี่ว่าซั่น
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่อยากบอกดอก เพิ่นบอกกับแม่หมูว่าเพิ่นบ่อยากบอก
เดี๋ยวตุนเขาเจ้า
ว่าบ่ถืกเดี๋ยวตุนเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ ย่าลาวสิเป็นคนจังซั่นล่ะ
มันบ่หลายโต
มันบ่หลายโต
เพราะว่างวดที่แล้วหน้าเพิ่นย่างมาเฮียนเจลอตเตอรี่มาหาตัวเดียว 73 เอาตัวใดก็น่า
แม่น อัน
73 หรือ 3
37
37 ออก 32
เออ 37 หรือ 73 เพิ่นว่าบ่กลับ
เพิ่นเลยว่า ได้มาแล้วสามตัวว่าซั่น ตัวใดล่ะว่าซั่น เฮาก็บ่อยากฟังดอก อันได้ยินบ่ ได้ยินบ่ ได้ยินอยู่ 703 ว่าซั่น มึงใจบ่ มึงใจบ่ ใจอยู่ ใจอยู่ เฮาก็ว่าใจดิ
จ้า
เขาว่าถามเฮาว่าสิซื้อบ่ เฮาก็ว่าซื้อ เพราะว่า
มักบ่ละนะ 703
ห่วย เขาว่ามากก็สิซื้ออยู่ตัวเนาะ ซื้อหน่อยก็สิซื้อหลายตัว
บ่จองบ่
ในฝันเขาเจ้าบอกว่าตัวนี้ตัวเดียวเลยบ่น่ะ
แม่น แต่ว่าเท่าไหร่ล่ะ บ่ได้ว่าหลายเด้
703
703
คนที่บอกนี่ผู้ใดก็เป็นหมู่กันกับน้า
อันแม่สมศรีว่าบ่เกี่ยวมา
ในคำ
คำฝัน
ในความฝัน
ในความฝัน เออ เสี่ยวมึงเอามาแม่มึงบ่ซื้อบ่
เออ
ก็เลยว่า เอ้า ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะ เฮาบ่อยากฟังแน่ดอก เฮาว่าบ่ถืก บ่ถืก มึงอย่าว่าบ่ถืก กูสิบอกมึงเองว่าซั่น 703 ว่าจั่งซี้แหม จ้า มึงใจบ่ มึงใจบ่ มึงสิซื้อบ่ ว่าซั่น ก็เลยว่าซื้อ ซื้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่งบอกกับพ่อว่าอีพ่อแพงอีปูนี่ล่ะ ไปแต่ตำบักหุ่งแล้ว แล้วว่าบ่ใส่หลายก็บ่หลายตัว แล้วว่าจั่งซี้ เอ้า จะแพงอีภาษาอีปูดองเนาะ จ้า จั่งซี้ แต่ว่าก็คือว่า
มันบ่
เจ้างามเด้เนาะ
งามอยู่ดิ
ลอตเตอรี่เจมีบ่มื้อนี้
มี
ดู งวดที่แล้วไอ้น้าบอก 37 เพิ่นก็ เพิ่นจองให้น้าเลย
แต่ว่าเฮาก็เหลือตนเพิ่นห้าม
บัดถ้าบ่ถืก
บ่ถืกก็อย่าว่ากันเถอะเนาะ ห้ามมัน
เอา ถืกกัน เป็นความฝันเป็นแนวทางให้
เป็นแนวทาง
ก็เลยเว้ากับอีแม่มอยู่ แม่ม แม่เราฝันว่าเขามาบอกเลขแม่ กูก็บ่อยากบอก ห้ามบ่ถืกก็เหลือตนเขาเจ้า ก็เลยว่าจั่งซี้ เออ แต่เฮาก็บ่มักเรียกเรื่องเหลือเบอร์เด้ แต่ว่าก็คันถืกก็คือว่า คันบ่ถืกก็จักสิว่าไงเนาะ
เออ แต่ว่างามอยู่นะ งาม งาม 703 นี่
703 ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ ใจบ่ล่ะ ใจบ่ ว่าสิ ใจอยู่ ใจอยู่ ก็ว่าใจดิ ก็ว่าใจอยู่ ใจอยู่
อุ้ย
เฮาก็บ่ว่าใจ เฮาก็ว่าใจดิ แต่ว่า ตู้สัวว่าคือบ่ลองเบิ่งเลย เออ กลัวทางมันได้ว่าซั่น เออ แล้วก็ว่าดิ
หาลอตเตอรี่ไว้นะครับท่านผู้ชม หาผู้นักบ่มักก็บ่เป็นหยัง
บ่มักก็ยังเบิ่ง
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้แม่หมูเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้ว 37 ออก 32
เออ
งวดที่แล้วทั้งตัวเดียว
แม่น
เอางวดนี้ปู่อยู่วัดบ่ว่าจังไดบ่นะ
ปู่อยู่วัดบ่เพิ่นได้มาไหม
เพิ่นว่าบ่ เพิ่นทันมาบ่
เพิ่นได้มาดิ
ปู่ใหม่ทันมาบ่
แม่น
เพิ่นไปไสล่ะแม่
เพิ่นไปอันบ้านเพิ่นแหม พี่น้องเพิ่นตาย เสี่ยวเพิ่นตาย เพิ่นบ่ได้มา
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเขียนให้ก่อนมันมืด
703
อ่ะ บ่าวเฒ่าเขียนให้ 703
ก็บ่หลายตัวนะ
ตัดเล่นก็ได้ดิล่ะบ่าวเฒ่า
เดียวนะคะ
นี่ล่ะ เออ
703 นะครับ ถ้าตัดก็ 03
แม่น
นะครับ
7
07 หรือ 70 น่ะ มัก 70 หรือ 07
จัก มันตัด
70
หกประตูเนาะ
ค่ะ หกประตู
แม่น
กลับเอาท่านผู้ชม 70 73
เท่านั้นตัว
ตอนนั้น นี่ล่ะ มักหาลอตเตอรี่
ถ้าตัวนี้หามันออกมาบัด
ใช่ นำก้น
มันสิ
มันหามันนำก้น
แม่นน่ะ
เลขมันสิมานำก้นนี่อัน 37
แม่น
มันสิออกมานำก้น
แม่น มันหามันนำก้นบ่าวเฒ่า
แม่น
เพิ่นฝันเคยแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดบ่แม่นก็มี
แม่น
เออ มันก็บ่หลายตัว
หน้าเพิ่นว่า โอ้ย บ่ลงหลายว่าซั่น แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่า เอ้า ลงให้เพิ่นแน่น่ะ
มันบ่หลายตัว พ่อแนมอยู่ดิ
เลขมีเท่านี้
นี่
ผู้บอกก็ว่าใจบ่ ใจบ่ ใจอยู่ ใจอยู่ เนาะก็ว่าเนาะ เออ ก็ว่าใจตัว มันก็สามตัวเนาะ
เอานะครับท่านผู้ชม หาผู้ใดมักก็หาลอตเตอรี่ไว้
แม่น
ค่ะ
นี่ 703 แผงเจมีบ่ละเจ เอามาเบิ่งดูเจ
เอามาเบิ่งด้วย
เออ 703
กิ้งไปแล้วล่ะ
งวดที่แล้วก็หน้าเพิ่นว่า 37 เกี่ยวเขาได้ละใกล้แล้วไปเกี่ยวเขา
ก็จะมันเป็นได้บวน
มึงรถกะพัง
รถพังอีก
ไปซื้ออะไรดิพวกนั้น
อ๋อ ที่มาน่ะ
แม่น มาจากทำงานแล้วก็ไปแล่นซื้ออะไร อัน
บัตร
ลูกปืนแตก ลูกปืนคันซักใบมีดแตก
หลักร้อยเว้ยบ่าวเฒ่า
แล้วบัดนี้อัน มาอีก ไปพันกับดอกอันสโหน่แหม
ดอกสโหน่
ดอกสโหน่ อันต้นอันแม่กฐิน
ต้นกฐินอันนั้นน่ะ
อันที่
บาดนี้ดับอีกบาดนี้ หัวก็เฮ็ดได้บางหนึ่ง
กฐินอัน อันอิหยังก็คันอยู่ในน้ำเขาเอิ้นหยัง
มีแต่ซ่อมกับซ่อม
มีแต่ซ่อม
อิหยังก็
สิเป็นลมแล้ว
รถเกี่ยวท่านผู้ชมแม่หมู รถเกี่ยว จักปี รถเกี่ยวจักปีแล้วแม่หมูซื้อมาจักปีแล้ว
8 ปีแล้วบ่
ปาด แต่ว่า
8 ปี
แต่ว่าหังซ่อมดูนั่นน่ะเนาะ
แต่ว่าบักแบกว่านี่ รถคันนี้มันขายมันก็สิเอาเด้
บ่
มันว่าเขาแบบมันบ่ได้สมบูรณ์
แม่ เขาก็ว่าเขาจะเอาอยู่ล่ะตอนนี้ แต่ว่า
ต่อไปก็
แต่ว่า บ่แม่น ตอนตะกี้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าจะเอาอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ไผเอาดอก แต่ค่าซ่อมปีนี้ก็ 100,000 แล้ว
รถเกี่ยวท่านผู้ชม
เขาเจ้าบ่สู้ดอก
เปลี่ยนหยังคือแพงปีนี้เปลี่ยนหยัง
เปลี่ยนอันนั้นแหม่ เปลี่ยนอัน
จักสิได้ขึ้น
บ่แม่น ตู้นวด
ตู้นวด เปลี่ยนตู้นวด
55,000 แต่ตู้นวด
ปาด อะไรแพงเนาะหนาเนาะ
ค่ะ อีกของคันหนึ่งค่ะ เขาเจ้าอันมาซ่อมมื้อนี้ เขาเจ้าว่าอันเปลี่ยนอันข้อเกี่ยวน่ะ 100,000 ว่าซั่น
ปาด เอ้า ปีนี้จะได้เกี่ยวจะได้ทุนหมดละนะ ซ่อม ซ่อมเป็นแสนบ่มันจะ
ได้ซ่อมมันละคันแม่นได้
ได้
แม่หมู
แต่ค่าซ่อมก็ยังสิได้ซ่อม ซ่อม
จะได้ซ่อมทุนอีกเนาะ
สิได้ซ่อมฮอดคนงานพร้อมนี่
จะได้ซ่อมฮอดคนงานพร้อม
เออ
ก็ย่ามันอดเอา
ไป เริ่มไปบ่ไหวแล้ว เริ่มขาลอยแล้ว
เริ่มขาลอยแล้ว
บ้านบัดนี้สิแต่งงาน บัดนี้สิคักไปอีก สิได้บ่ได้เงิน
โอ้ย ก็พอดีล่ะ เกี่ยวข้าวแล้วพอดีล่ะย่า
เออ
ย่านได้ขายต่อเฟี้ยงอยู่ ผู้ซื้อต่อเฟี้ยงอยู่
เดือนหน้าก็งานแต่งลูกสาว
แม่น
ลูกชายแม่หมู ท่านผู้ชม
ก็สร้างแล้วแม่ มาทามันออก 703 มาทาเฮาได้
ลูกชายแม่หมู จังถ่าชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สิซื้อเด้อ 703
เออ 703
หาได้
เอ้า ผมมักนำอยู่นี่นะ
ฮะ
ผมก็จะติดไว้อยู่ เอาหาเจ เอฟซี เพิ่นมักนำหน้าอยู่เด้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ยังมักนำ เอามีบ่ล่ะเจ 703
บ่
เอามีแต่
03 ห้าใบ
โอ้ 203 ยังนั่นนี่
บ่มี 703 มีแต่
มีแต่ 203
จ้า
เจ ตัวนี้เหลือบ่
อิหยัง
359 มันเห็นอยู่ อชมพู่บอกบ่าวเฒ่าดึงเอาแน่ว่าซั่น
บ่
359 เออ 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 นี่ นี่ เออ เพิ่นว่าเหลืออยู่ว่าซั่น
เอ้า เพิ่นคือรู้
เพิ่นเน้นมาเลยหางเดียว
สุกๆ มันมาร่ำๆ รวยๆ
นี่แหละ
ได้ก็ดีใจเมื่อ
แม่นน่ะ เอา
เอา
รางวัลที่ 1 เจจะได้ต่อเทิบสตูดิโอให้
ว่าแต่ว่าติดใจเด้อ
เพราะว่ายามฝนไทยบ่ได้ได้อยู่ว่างนี่ ฝนตก
อันสิซื้ออยู่ หาถือได้ก็จะได้กินได้ทานนำเพิ่นเนาะ
703 บ่มี
703
บ่มีนะ บ่มีนี่
บ่ได้ถามบักจูเบิ่ง บักจูมันนั่น
จัง บ่จังนั้นน่ะ ลอตเตอรี่บ่มี
บ่มี
เออ 703 บ่มี
เบิดแล้วบ่าวเฒ่า
เอา นี่
มีแต่ 03
495 ฮะ เอามาก็ดูเจเนี่ยมา
เบิดแผงเจละ
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดี
โอ้
เอาคือตรงกับอัน
เอ้ย เลขปู่ฤาษี เออ เลขปู่ฤาษี เออ มื้อวานนี่
สามตัวเลยบ่แม่
แม่น เออ
ลอตเตอรี่พอดี
459 อันนี้ 4
ของเพิ่น 495 ของเพิ่น 459
459
ได้เห็น
แม่นค่ะ
กับ 359 นี่ อชมพู่ย้ำบ่าวเฒ่าคัก มื้อนั้นเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่า เห็นอยู่ที่บ่าวเฒ่าว่าซั่น เจ้าคือบ่หยิบอยู่แผงเจลอตเตอรี่ เอานี่ท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยย้ำมา เอานี่
สิไปหารถเกี่ยว
จะไปเบิ่งรถเกี่ยวเขาบ่
แม่น
จังไปแม่เด้อ
เอานี่ แคปหน้าจอ 703 ท่านผู้ชม 703 ตรงๆ มาบอกคักเด้อนะเนาะ
แม่น บอก
ท่านได้เลิกเกี่ยวบ่หน้ารถ
ใกล้แล้ว เหลืออีกข้องหนึ่ง เพิ่นก็จะขึ้นแล้ว
หน้าเพิ่นมาเบิ่งรถเกี่ยวนี่แหละ
เพิ่นไปทาง
หน้าผู้ใดล่ะแม่หมู
หน้าบักกิลอน
อัน เพราะว่ามันติด
มันสิ
ต้นนั่นกระถิน
ต้นดอกกระถินนั่นแหม่ อันต้นมัน
มันไปพันกับโพงเขา
มันใหญ่ มันใหญ่แหม่
มันเฮ็ดบ่ได้
มันหลายโพด มันไปบ่ได้
เขาล่ม
เอานะครับ ขอบคุณนาครับผม หาได้โชคนะนาเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับผม
สิไปหารถเกี่ยวเขาก่อน
นาเพิ่นจะไปเบิ่งรถเกี่ยวเขากัน
แม่น
แม่นแม่น